อบรมตนแล้ว ควรแก่ทักษิณาของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ลอยบาปแล้วไม่ถูกตัณหาและทิฏฐิฉาบทา เป็นคนเยือกเย็น กำลังเที่ยวแสวงหาอาหารอยู่ อดีตและอนาคตไม่มีแก่ท่านพระพรหมเทพนั้น ท่านพระพรหมเทพเป็นผู้สงบระงับ ปราศจากควันไม่มีทุกข์ ไม่มีความหวัง วางอาชญาแล้ว ในปุถุชนผู้ยังมีความหวาดหวั่น และในพระขีณาสพผู้มั่นคง ขอท่านพระพรหมเทพนั้นจงบริโภคบิณฑบาตอันเลิศสำหรับบูชาพรหมของท่าน ท่านพระพรหมเทพซึ่งเป็นผู้ปราศจากเสนามาร มีจิตสงบระงับฝึกตนแล้ว เที่ยวไปเหมือนช้างประเสริฐไม่หวั่นไหว เป็นภิกษุมีศีลดีมีจิตพ้นวิเศษแล้ว ขอท่านพระพรหมเทพนั้นจงบริโภคบิณฑบาตอันเลิศสำหรับบูชาพรหมของท่าน ท่านจงเป็นผู้เลื่อมใสในท่านพระพรหมเทพนั้น เป็นผู้ไม่หวั่นไหว ตั้งทักษิณาไว้ในท่านผู้เป็นทักขิไณยบุคคล นางพรามณีเห็นท่านมุนีผู้ข้ามโอคะได้แล้ว จงทำบุญอันจะนำความสุขมาให้สืบไป ท่านจงเป็นผู้เลื่อมใสในท่านพระพรหมเทพนั้น เป็นผู้ไม่หวั่นไหว ตั้งทักษิณาไว้ในท่านผู้เป็นทักขิไณยบุคคล นางพรามณีท่านเห็นมุนีผู้ข้ามโอคะได้แล้ว จงทำบุญอันนำความสุขมาให้สืบไป พรหมเทวสูตรที่3จบ 4. พกสูตรว่าด้วยพกพรหม175 ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี สมัยนั้น พระกัปพรหมได้เกิดทิฏฐิชั่วเช่นนี้ว่า ฐานะแห่งพรหมนี้เพียงยั่งยืนติดต่อกัน คงที่ มีความไม่เคลื่อนเป็นธรรมดา ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติ อันหนึ่ง เครื่องสลัดออก อันยิ่งอย่างอื่นนอกจากฐานะแห่งพรหมนี้ไม่มี ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทราบความคิดคำหนึ่งของพระกัปพรหมด้วยพระทัยแล้ว ทรงหายพระองค์จากพระเชตวันไป ปรากฏในพรหมโลกนั้น เปรียบเหมือนบุรุษผู้กำลังเหยียดแขนออกหรือคู่แขนเข้าฉะนั้น พระกัปพรหมได้เห็นพระผู้มีพระภาคกำลังเสด็จมาแต่ไกล ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ ขอพระองค์จงเสด็จมาเถิดขอรับ เสด็จนานๆ พระองค์จะมีเวลาเสด็จมาณที่นี้ ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ ก็ฐานะแห่งพรหมนี้เที่ยงยั่งยืนติดต่อกัน คงที่ มีความไม่เคลื่อนเป็นธรรมดา ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติ ไม่อุบัติ อันหนึ่งเครื่องสลัดออกจากทุกข์อันยิ่งอย่างอื่นนอกจากฐานะแห่งพรหมนี้ไม่มี เมื่อพระกัปพรหมกล่าวเช่นนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับพระกัปพรหมดังนี้ว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย พระกัปพรหมถึงความโง่เขลาแล้วหนอ พระกัปพรหมถึงความโง่เขลาแล้วหนอ พระกัปพรหมกล่าวฐานะแห่งพรหมที่เป็นของไม่เที่ยงว่าเที่ยง กล่าวฐานะแห่งพรหมที่ไม่ยั่งยืนว่ายั่งยืน กล่าวฐานะแห่งพรหมที่ไม่ติดต่อกันว่าติดต่อกัน กล่าวฐานะแห่งพรหมที่ไม่คงที่ว่าคงที่ กล่าวฐานะแห่งพรหมที่มีความเคลื่อนเป็นธรรมดา ว่ามีความเคลื่อนไม่เป็นธรรมดา และกล่าวฐานะแห่งพรหมอันเป็นที่เกิดแก่ตายจุติและอุบัติแห่งตนว่า ฐานะแห่งพรหมนี้ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติ ไม่อุบัติ อันหนึ่งย่อมกล่าวเครื่องสลัดออก อันยิ่งอย่างอื่นซึ่งมีอยู่ ว่าไม่มี พระกัปพรหมกราบทูลว่า ข้าแต่พระโคดม พวกข้าพระองค์72องค์บังเกิดในพรหมโลกนี้ เพราะบุญกรรม มีอำนาจให้เป็นไป ล่วงชาติและชราได้แล้ว การอุบัติในพรหมโลก ซึ่งถึงฝั่งแห่งเวทนี้เป็นที่สุดแล้ว ชนมิใช่น้อยย่อมปรารถนาเป็นดั่งพวกข้าพระองค์ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า พระกัปพรหมท่านสำคัญอายุใดว่ายาว ก็อายุนั้นสั้นไม่ยาวเลย พรหมเรารู้อายุแสน เนลพุทธ ของท่านได้ดี พระกัปพรหมกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคพระองค์ตรัสว่า เราเป็นผู้ปกติเห็นไม่มีที่สิ้นสุด ล่วงชาติชราและความเศร้าโศกได้แล้ว อะไรเป็นศีลวัดเก่าแก่ของข้าพระองค์หนอ ขอพระองค์จงตรัสบอกศีลวัตร ซึ่งข้าพระองค์ควรรู้แจ้งด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า 1. ข้อที่ท่านให้มนุษย์เป็นอันมาก ผู้กระหายน้ำ ซึ่งถูกแดดแผดเผาในฤดูร้อนได้ดื่มน้ำ นั้นเป็นศีลวัตรเก่าแก่ของท่าน เรายังระลึกได้อยู่ ประดุจหลับแล้วตื่นขึ้นฉะนั้น 2. ข้อที่ท่านช่วยปลดเปลื้องประชุมชนซึ่งถูกโจรจับที่ตระกูลเอนิ นั้นเป็นศีลวัตรเก่าแก่ของท่าน เรายังระลึกได้อยู่ประดุจหลับแล้วตื่นขึ้นฉะนั้น 3. ข้อที่ท่านข่มขี่ด้วยกำลังแล้วช่วยปลดเปลื้องเรือ ซึ่งถูกนาคผู้ร้ายจับไว้ในกระแสของแม่น้ำคงคา เพราะความเอ็นดูในหมู่มนุษย์ นั้นเป็นศีลวัตรเก่าแก่ของท่าน เรายังระลึกได้อยู่ประดุจหลับแล้วตื่นขึ้นฉะนั้น 4. เราได้เป็นอันเตวาสิกของท่าน นามว่ากัปปมนพ เราได้เข้าใจท่านแล้ว มีความรู้ดีมีวัดข้อนั้นเป็นศีลวัตรเก่าแก่ของท่าน เรายังระลึกได้อยู่ประดุจหลับแล้วตื่นขึ้นฉะนั้น พระกัปพรหมกราบทูลว่า พระองค์ทรงทราบอายุนี้ของข้าพระองค์แน่แท้ แม้สิ่งอื่นพระองค์ก็ทรงทราบได้ เพราะพระองค์เป็นพระพุทธเจ้า ฉะนั้นอานุภาพอันรุ่งโรจน์ของพระองค์นี้ จึงยังพรหมโลกให้สว่างไสว ตั้งอยู่ พระกสูตรที่สี่จบ 5. อปราทิฏฐิสูตร ว่าด้วยทิฏฐิอีกอย่างหนึ่ง176ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี สมัยนั้นพรหมองค์หนึ่งได้เกิดทิฏฐิชั่วเช่นนี้ว่า สมณะหรือพราหมณ์ที่จะพึงมาในพรหมโลกนี้ได้ไม่มีเลย ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบความคิดคำนึงของพรหมนั้นด้วยพระทัยแล้ว ทรงหายพระองค์จากพระเชตวัน แล้วไปปรากฏในพรหมโลกนั้น เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลังเหยียดแขนออกหรือคู่แขนเข้าฉะนั้น ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคประทับนั่งขัดสมาธิในอากาศเบื้องบน พรหมนั้นเข้าเตโชธาตุกสิณแล้ว ครั้งนั้น ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้มีความคิดดังนี้ว่า บัดนี้พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณที่ไหนหนอ ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้เห็นพระผู้มีพระภาคประทับนั่งขัดสมาธิในอากาศเบื้องบนพรหมนั้น ทรงเข้าเตโชกสิณอยู่ ด้วยทิพจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุมนุษย์ ได้หายตัวจากพระเชตวันไปปรากฏในพรหมโลกนั้น เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลังเหยียดแขนออกหรือคู่แขนเข้าฉะนั้น ลำดับนั้น ท่านพระมหาโมคคัลลานะอาศัยทิศตะวันออก นั่งขัดสมาธิในอากาศเบื้องบนของพรหมนั้น ต่ำกว่าพระผู้มีพระภาค เข้าเตโชธาตุกสิณแล้ว ครั้งนั้น ท่านพระมหากัสสปะได้มีความคิดดังนี้ว่า บัดนี้พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณที่ไหนหนอ ท่านพระมหากัสสปะได้เห็นพระผู้มีพระภาค ด้วยทิพพจักขุ ได้หายตัวจากพระเชตวันไปปรากฏในพรหมโลกนั้น เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลัง ฉะนั้น ลำดับนั้นท่านพระมหากัสสปะอาศัยทิศใต้นั่งขัดสมาธิในอากาศเบื้องบนของพรหมนั้น ต่ำกว่าพระผู้มีพระภาค เข้าเตโชธาตุกสิณแล้ว ต่อมาท่านพระมหากัปปินะได้มีความคิดดังนี้ว่า บัดนี้พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณที่ไหนหนอ ลำดับนั้น ท่านพระมหากัปปินะได้เห็นพระผู้มีพระภาค ด้วยทิพจักขุ ได้หายตัวจากพระเชตวันไปปรากฏในพรหมโลกนั้น เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลังฉะนั้น ลำดับนั้น ท่านพระมหากัปปินะอาศัยทิศตะวันตก นั่งขัดสมาธิในอากาศเบื้องบนพรหมนั้น ต่ำกว่าพระผู้มีพระภาคเข้าเตโชธาตุกสิณแล้ว ลำดับนั้นท่านพระอนุรุทธะได้มีความคิดดังนี้ว่า บัดนี้พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณที่ไหนหนอ ท่านพระอนุรุทธะได้เห็นพระผู้มีพระภาคด้วยทิพจักขุ ได้หายตัวจากพระเชตวันไปปรากฏในพรหมโลกนั้น เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลังฉะนั้น ลำดับนั้นท่านพระอนุรุทธะอาศัยทิศเหนือนั่งขัดสมาธิ ในอากาศเบื้องบนของพรหมนั้น แต่ต่ำกว่าพระผู้มีพระภาค เข้าเตโชธาตุกสิณแล้ว ครั้งนั้นท่านพระมหาโมคคัลลานะได้กล่าวกับพรหมนั้นด้วยคาถาว่า ผู้มีอายุ แม้ในวันนี้ท่านก็ยังมีทิฏฐิเหมือนครั้งก่อนหรือ ท่านยังเห็นพระรัศมี อันประภัสสร ก้าวล่วงรัศมีอื่นในพรหมโลกหรือ พรหมนั้นตอบว่า ข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์ ข้าพเจ้ามิได้มีทิฏฐิเหมือนครั้งก่อน ข้าพเจ้าเห็นพระรัศมีอันประภัสสร ของพระผู้มีพระภาค ก้าวล่วงรัศมีอื่นในพรหมโลกอยู่ เราเป็นผู้เที่ยงเป็นผู้คงที่ได้อย่างไร ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคให้พรหมนั้นสลดใจแล้ว ทรงหายพระองค์จากพรหมโลกนั้นไปปรากฏในพระเชตวัน เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลังเหยียดแขนออก หรือคู่แขนเข้าฉะนั้น ลำดับนั้น พรหมได้เรียกพรหมปาริสัชชะองค์หนึ่งมากล่าวว่า มาเถิดท่านผู้นิรทุกข์ ท่านจงเข้าไปหาท่านพระมหาโมคคัลลานะจนถึงที่อยู่ จงกล่าวกับท่านพระมหาโมคคัลลานะอย่างนี้ว่า ท่านพระมหาโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ มีอยู่หรือที่สาวกทั้งหลายของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น แม้เหล่าอื่นซึ่งมีฤทธิ์มากอย่างนี้ มีอานุภาพอย่างนี้เหมือนอย่างท่านพระมหาโมคคัลลานะ ท่านพระกัสสปะ ท่านพระกัปปินะ และท่านพระอนุรุทธะ พรหมปริชัดนั้นรับคำของพระพรหมนั้นว่า อย่างนั้นผู้นิรทุกข์ ได้หายตัวจากพรหมโลกนั้นไปปรากฏข้างหน้าท่านพระมหาโมคคัลลานะ เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลังฉะนั้น ครั้งหนึ่ง พรหมปริสัชชะนั้นอภิวาทท่านพระมหาโมคคัลลานะแล้ว ยืนอยู่ณที่สมควร ได้กล่าวกับท่านพระมหาโมคคัลลานะดังนี้ว่า ข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์ มีอยู่หรือหนอ และท่านพระอนุรุทธะ ลำดับนั้น ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้กล่าวกับพรหมปริสัชชะด้วยคาถาว่า สาวกทั้งหลายของพระพุทธเจ้า ผู้ได้วิชาสาม บรรลุอิทธิวิทยาน ฉลาดในเจโตปริยญาณ สิ้นอาสวะแล้ว เป็นพระอรหันต์ มีอยู่มาก ลำดับนั้น พรหมปริสัชชะนั้นชื่นชมยินดีภาสิทธิ์ของท่านพระมหาโมคคัลลานะแล้ว เข้าไปหาพรหมนั้นถึงที่อยู่ ได้กล่าวกับพรหมนั้นว่า ท่านผู้นิรทุกข์ ท่านพระมหาโมคคัลลานะกล่าวอย่างนี้ว่า สาวกทั้งหลายของพระพุทธเจ้า ผู้ได้วิชาสาม บรรลุอิทธิวิทยานฉลาดในเจโตปริยญาณ สิ้นอาสวะแล้ว เป็นพระอรหันต์มีอยู่มาก พรหมปริสัชชะได้กล่าวคำนี้แล้ว พรหมมีใจยินดีชื่นชมภาสิทธิ์ของพรหมปริสัชชะนั้น ปราทิฏฐิสูตรที่5จบ 6. ปมาทสูตรว่าด้วยผู้ประมาท 177 เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคทรงหลีกเร้น ประทับพักผ่อนอยู่ในที่พักกลางวันครั้งนั้น สุพรหมปัจเจกพรหมและสุทาวาสปัจเจกพรหมเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้ยืนพิงบานประตูคนละข้าง ลำดับนั้น สุพรหมปัจเจกพรหมได้กล่าวกับสุทาวาสปัจเจกพรหมดังนี้ว่า ท่านผู้นิรทุกข์ ไม่ใช่เวลาอันควรที่จะเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคก่อน พระผู้มีพระภาคทรงหลีกเร้นประทับพักผ่อนอยู่ในที่พักกลางวัน ก็พรหมโลกโน้นบริบูรณ์และเบิกบานแล้ว แต่พรหมในพรหมโลกนั้นย่อมอยู่ด้วยความประมาท มาเถิดพวกเราจะเข้าไปพรหมโลก พึงให้พรหมนั้นสลดใจ สุทาวาสปัจเจกพรหมได้รับคำของสุพรหมปัจเจกพรหมว่า อย่างนั้น ท่านผู้นิรทุกข์ ครั้งนั้นสุพรหมปัจเจกพรหมและสุทธาวาสปัจเจกพรหมได้หายตัวจากเบื้องพระพักของพระผู้มีพระภาค ไปปรากฏในพรหมโลกนั้น เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลังฉะนั้น พรหมนั้นได้เห็นพรหมเหล่านั้นกำลังมาแต่ไกลเทียว ได้กล่าวกับพรหม